มีพิรุธตอนจะถ่ายมือถือชักมือถือกลับบอกว่าป้าไม่ต้องห่วงโอนสำเร็จแบบนี้คือเงินเข้าแน่นอน
เราก็ดูแต่โอนเงินสำเร็จเห็นไหมคะ
ครับ
แต่มันมีสแกน QR code ตรงเนี้ยแทนที่มันจะมาชื่อลูกชายป้าใช่ไหมเนี่ยค่ะวิธีการของเขาคือเขาตัดแปะมาใส่
ครับ
มาแล้ววิ่งมาแล้วปึ้งนะ
อืมคือพนักงานก็รอด้วย
คือเป็นห้อง
อืม
ก็ไปทำตรงนั้นเลยแหละ
อันนี้พี่ยืนยันใช่ไหมใช่คนนี้ไหมครับที่ไปก่อเหตุที่ร้านโน้นนะฮะ
คนเดียวกันเลยใช่ใช่ค่ะคนเดียวกันเลย ค่ะ
เขาแต่งตัวมายังไง
วันที่มาก็ขาสั้นมาเหมือนกันมัดผมสูงมาเหมือนกัน
ครับ มีการลุกลี้ลุกลนใช่ไหมครับ
ใช่อาการเขาจะลุกลี้ลุกลี้น่ะเขาจะอยู่ไม่นิ่ง
มีพิรุธตอนที่จะถ่ายมือถือ
ใช่มีพิรุธตอนจะถ่ายมือถือชักมือถือกลับบอกว่า
อืม อืม
ป้าไม่ต้องห่วงโอนสำเร็จแบบนี้คือเงินเข้าแน่นอนเขาบอกป้าแบบนี้แต่ป้าไม่เชื่อ
อืม
ป้าก็เลยขอเขาถ่ายรูป
เนี่ยค่ะเปิดมาที่แอปธนาคารอย่างเงี้ย แล้วเราสแกนตัวเนี้ยค่ะ มันจะขึ้นเลย จากเห็นไหมคะ
ครับ
จาก บัญชี สุชาวดี ไปยัง เด็กหญิงสุชาวดี แทนที่มันจะมาชื่อลูกชายป้าใช่ไหมเนี่ยค่ะวิธีการของเขาคือเขาตัดแปะมาใส่ซึ่งตอนนั้นมันเป็นกลางคืน
ครับ
5 ทุ่มครึ่งอ่ะเราก็ไม่ได้สังเกตหรอก
อืม
เราก็ดูแต่โอนเงินสำเร็จเห็นไหมคะแต่มันมีสแกน
ครับ
QR code ตรงเนี้ย เราสแกนตรงเนี้ยมันจะขึ้นเลยว่าเงินไปไหนอันนี้คือธนาคารบอกมานะ
ครับครับ
คือป้าไปขายของที่ตลาดนกฮูกอะครับจะไปขายเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์วันเกิดเหตุนี่น่าจะเป็นวันเสาร์นะวันที่28เวลาประมาณ5 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ5 ทุ่มครึ่งป้ากำลังจะเก็บร้านพอดีผู้หญิงคนนี้เขามาซื้อของที่ร้านเขาก็มาเลือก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 อย่างเงี้ยค่ะว่าเขาจะเอาตัวนี้เขาจะซื้อไปฝากให้ป้าช่วยเลือกบ้างคือทำบางทีทำให้เราเหมือนเราสับสนน่ะจะเอาตัวนี้แล้วตัวนี้ไม่เอาจะเอาตัวนี้อย่างเงี้ยค่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนกระทั่งเขาเลือกเสร็จ เขาบอกป้าว่าหนูขอโอนนะคะไม่มีเงินสด ป้าก็เลยให้เลขที่บัญชีลูกชายไป ค่ะให้บัญชีลูกชายไปเสร็จปุ๊บเขาบอกเดี๋ยวเตรียมของให้หนูนะเขาว่าอย่างเงี้ยป้าก็หันไปเอาของใส่ถุงให้เขาหันใส่ถุงเสร็จเอาของให้ลูกค้าเขาบอกหนูโอนเสร็จแล้วนะคะเขาก็เอาให้ป้าดูว่าโอนเงินสำเร็จ ค่ะพอโอนเงินสำเร็จปุ๊บป้าก็เลยบอกเดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้ก่อนนะเพราะว่าเลขที่บัญชีเนี่ยมันไม่ใช่ของป้าเป็นของลูกชาย ตอนแรกเขาก็อึกอักจะไม่ให้โทรไม่ให้ถ่ายอย่างเงี้ยค่ะป้าเลยบอก ขอถ่ายไว้นิดนึงเพราะว่าจะได้ส่งไลน์ถามลูกชายว่าแบบนี้สำเร็จไหมเงินเข้าหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วป้าก็ไลน์หาลูกชายลูกชายบอกแม่เงินยังไม่เข้า เขาเลยบอกป้าว่าของหนูอ่ะเป็นธนาคารกรุงไทยคือระบบตอนนี้ 5 ทุ่มครึ่งอ่ะมันจะช้า แต่ทีนี้ว่าป้าก็เลยบอกโทรถามลูกชายอีกทีว่าโอนสำเร็จแบบเนี้ยใช้ได้แล้วใช่ไหมลูกชายบอกใช้ได้แล้วแม่ไม่มีปัญหาป้าก็ให้ของเขาไปครับ รอจนกระทั่งเช้าเงินก็ไม่เข้า ป้าก็เลยให้น้องเนี่ยทำใบมอบอำนาจมา ป้าก็เลยไปธนาคารกสิกร ไปให้เขาดูให้ว่าทำไมเงินไม่เข้า เจ้าหน้าที่ธนาคารเขาก็เลยเอาโทรศัพท์เขาอะค่ะ มาสแกนตรง QR code อะค่ะเขาเลยบอกป้าว่าเงินไม่ได้เข้าชื่อของลูกชายป้านะแต่ไปในชื่อของเด็กหญิงสุชาวดีอ่อนหัวโทนเจ้าหน้าที่ธนาคารบอกว่าป้าโดนหลอกแล้วแหละป้าต้องไปแจ้งความค่ะ ป้าก็เลยไปแจ้งความไว้จ้ะ พอดีมาเมื่อเช้าป้าดูข่าวในทีวีอะจ้ะ
ครับ
พอดีเห็นข่าวเขาออกก็เลย บุคลิกผู้หญิงคนนี้น่าจะเหมือนคนที่เราโดนคนที่มาหลอกเราอะค่ะป้าก็คิดว่าน่าจะใช่แหละแต่คือป้าก็เลยสงสัยก็เลยพยายามหาว่าเจ้าของร้านเนี้ยชื่ออะไรแล้วร้านเขาชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะป้าก็มาไล่ดูใน YouTube จนได้ชื่อเขาป้าก็เลยไป search ดูใน Facebook เขาจะมีเบอร์โทรป้าก็เลยลองสุ่มโทรไป ป้าเลยถามเขาว่า สลิปที่ขึ้นเนี่ยใช่ชื่อสุชาวดีอ่อนหัวโทนไหม เขาบอกใช่ชื่อเดียวกันครับป้าเลยบอกเนี่ยของป้าก็โดนค่ะชื่อเดียวกันเลยนามสกุลเดียวกันเลยค่ะ